ครับก็สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ช่องครู Ratwadee Samart นะครับทุกท่าน ได้มา ที่วัดมหาวนารามนะครับเพื่ออะไรเพื่อตักบาตรเทโวโรหณะนะครับ ซึ่งจัดในวันออกพรรษาบางท้องที่ก็จัดวันถัดจากวันออกพรรษาอย่าง วัดมหาวนารามวัดป่าใหญ่นี้ก็ จัด ในวันถัดมาอีกหนึ่งวันหลังจากวันออกพรรษานะครับ วันออกพรรษา เรียกอีกอย่างหนึ่งทางพระภิกษุ สงฆ์เรียกกันนะครับเรียกว่าวันมหาปวารณาทำไมต้องมีการปวารณาวันออกพรรษาจุดมุ่งหมายของการ ปวารณาคืออะไรมาทำอะไรที่นี่ครับ
อ๋อวันนี้เป็นวันออกพรรษาวันแรกของปีพุทธศักราช 2567 นะคะ ก็ ตอนนี้คนที่วัดป่าใหญ่วัดมหาวนารามอารามหลวงนะคะ วัดป่าใหญ่องค์พระเจ้าใหญ่อินแปลงของจังหวัดอุบลราชธานีนะคะก็จะจัดงาน ตักบาตรเทโว วันแรกของการออกพรรษาปีพุทธศักราช 2567
วัน นี้ครูรัฐก็แต่ง ชุดสวยเลยเนาะ
ชุดมาวัดค่ะชุดมาวัดค่ะก็
ชุดมาวัดนี่แหละ
เราจะประมาณ7
ชุดทำบุญ
โมงเช้าเพิ่นก็จะทำการ ตักบาตรเทโวกันที่นี่นะคะคุณครูรัฐปีนี้โชคดีมากนะคะได้มาร่วมบุญกับทางวัดป่าใหญ่ของจังหวัดอุบลราชธานีของเรานะคะเดี๋ยวก่อนจะทำบุญตักบาตรเทโวคุณครูรัฐก็จะไป สวดมนต์ทำวัดเช้ากับเพิ่นก่อนนะคะช่วง7 โมงค่อยมาตักบาตรเทโวกันนะคะ
นะครับ สิ่งที่พุทธศาสนิกชนปฏิบัติในวันนี้ มีอะไรบ้างนะครับ หลายพื้นที่ ไม่ใช่หลายพื้นที่นะครับแทบทุกพื้นที่ในประเทศไทยก็จะมีการตักบาตรเทโว ในวันออกพรรษา บางพื้นที่ก็ชักพระไหลเรือไฟประมาณนี้นะครับทุกท่าน สำหรับวันออกพรรษาปีนี้ปีพ.ศ. 2567 ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 17 ตุลาคม 2567 เป็นวันออกพรรษานะครับ ซึ่งจะเป็นช่วงเวลา 3 เดือนถัดจากวันเข้าพรรษา เข้าพรรษาก็คือพระภิกษุสงฆ์ไม่ไปค้างแรมที่อื่นนั่นเองนะครับ เข้าพรรษาเริ่มนับตั้งแต่วันแรม1ค่ำเดือน 8 หรือปีไหนมี8 2หนหรือเดือน8หลังถ้ามี8 2หนนะครับให้นับ วันแรม1ค่ำเดือน 8 แล้วก็ จะสิ้นสุดในวันขึ้น15ค่ำเดือน 11 หรือที่เรียกว่าวันออกพรรษานั่นเอง วันออกพรรษาเป็นวันสุดท้ายของการอยู่จำพรรษาของพระภิกษุสงฆ์ ซึ่งพระภิกษุสงฆ์จะเรียกกันว่าวันปวารณา ปวารณานี้เป็นชื่อสังฆกรรม ที่พระสงฆ์ทำในวันสุดท้ายแห่งการจำพรรษา นั่นคือทำในวันขึ้น 15 ค่ำ เดือน 11 ซึ่งท่าน จะเรียกว่าวันมหาปวารณา โดย ทำอะไรครับ โดยพระภิกษุสงฆ์ทุกรูปจะเปิดโอกาสให้กันและกันว่ากล่าวตักเตือนได้นะ ปกติ พระสงฆ์จะสวดปาฏิโมกข์ในอุโบสถ ทุกครึ่งเดือน คือวันพระขึ้น 15 ค่ำแรม 14 ค่ำ หรือแรม 15 ค่ำแต่ในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 ท่านไม่สวดปาฏิโมกข์นะครับ ท่านจะทำพิธีปวารณาออกพรรษาแทน ซึ่งเป็นวันที่ให้พระภิกษุ สงฆ์ว่ากล่าวตักเตือนและชี้บอกข้อผิดพลาดแก่กันและกัน ด้วยความเสมอภาคและเป็นไปด้วยความเมตตานะครับต่อกันปรารถนาดีต่อกัน ในอดีตนั้นนะครับ เมื่อครั้งพระพุทธเจ้า ประทับจำพรรษาณ พระเชตวันมหาวิหารเมืองสาวัตถี มีพระภิกษุกลุ่มหนึ่งแยกย้ายกันจำพรรษาณ อารามรอบๆพระนคร ภิกษุเหล่านั้นมีความคิดว่าเพื่อไม่ให้เกิดการทะเลาะวิวาทระหว่างกัน สมควรปฏิบัติมูควัตร มูควัตรคืออะไรครับ คือการไม่พูดจากันตลอดพรรษา ครั้นเมื่อออกพรรษาแล้วนะครับ พระภิกษุเหล่านั้นได้พากันไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าที่เชตวันมหาวิหาร ทูลเรื่องในการปฏิบัติมูควัตรให้พระพุทธเจ้าทรงทราบ ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงตำหนิว่าเป็นการอยู่ร่วมกันเหมือนปศุสัตว์ แล้วทรงอนุญาตให้พระสงฆ์ทำปวารณาต่อกันว่า ภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้ภิกษุทั้งหลายผู้จำพรรษาแล้วปวารณาต่อกันในสามฐานะ คือด้วยการได้เห็นด้วยการได้ยิน หรือด้วยการรังเกียจสงสัย ดังนั้น วันออกพรรษาจึงได้ เรียกอีกอย่างหนึ่งในหมู่พระสงฆ์ว่าวันปวารณาออกพรรษาหรือวันปวารณานะครับทุกท่าน สำหรับอานิสงส์ ของการจำพรรษาได้นำความรู้จากการศึกษาปฏิบัติธรรมไปสั่งสอนประชาชนได้ดีขึ้น เป็นการเปิดโอกาสให้เพื่อนสหธรรมิก ก็คือเพื่อน พระสงฆ์ว่ากล่าวตักเตือนกันได้ เป็นตัวอย่างให้พุทธศาสนิกชน ได้นำไป ใช้ในชีวิตประจำวันในเรื่องการปวารณา ได้ทำบุญสมาทานศีลฟังธรรมนะครับ เมื่อพระสงฆ์จำพรรษาครบไตรมาส ได้ปวารณาออกพรรษา และได้กรานกฐินแล้ว ย่อมได้รับอานิสงส์หรือข้อยกเว้นพระวินัย5ข้อคือ 1. เที่ยวไปไหนไม่ต้องบอกลา ออกจากวัดได้โดยไม่จำเป็นต้องแจ้งเจ้าอาวาสหรือ พระสงฆ์รูปอื่นก่อนได้ 2. เที่ยวไปไม่ต้องถือไตรจีวรครบสำรับ3ผืนครบสำรับ3ผืน 3. ฉันคณะโพธได้นั่นก็คือ การล้อมวงฉันข้าวได้ฉันภัตตาหารได้ 4. เก็บอดิเรกจีวรไว้ได้ตามปรารถนา ยกเว้นสิกขาบทข้อ นิสัก ขิยปาจิตตีบางข้อ อันนี้ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ 5. จีวรลาภอันเกิดในที่นั้นเป็นของภิกษุ หมายความว่าเมื่อมีผู้มาถวายจีวรเกินกว่าไตรคอง สามารถเก็บไว้ได้โดยไม่ต้องสละเข้ากองกลางนะครับทุกท่าน นี่คืออานิสงส์ของ การจำพรรษาครบพรรษาแล้วนะครับ ประเพณีเกี่ยวกับวันออกพรรษานะครับ พระภิกษุสามเณรจะร่วมกันประกอบพิธีสังฆกรรมใหญ่ และก็เป็นโอกาสดีที่ศาสนิกชน พุทธศาสนิกชนนะครับ ในแต่ละภูมิภาค ได้จัดประเพณีบุญขึ้น เรียกว่า ตักบาตรเทโวบ้างนะครับ แล้วก็ไหลเรือไฟบ้าง ชักพระบ้างตามแต่ท้องถิ่นนิยมนะครับ ต่อจากหลังออกพรรษาแล้วก็จะมีพิธี ทอดกฐินนะครับ ซึ่งมีกำหนดแค่1เดือนเท่านั้นทุกท่านก็ทราบดีอยู่แล้ว แล้วก็ เทศทำบุญมหาชาตินะครับ ตักบาตรเทโวโรหณะ ชื่อเต็มก็คือตักบาตรเทโวโรหณะนะครับ ชื่อเรียกสั้นๆเรียกว่าตักบาตรเทโว แปลว่าการหยั่งลงจากเทวโลก ของพระพุทธเจ้านะครับ เชื่อกันว่าพระพุทธเจ้าเสด็จสู่โลกหลังจากเสด็จไปจำพรรษาบนสวรรค์ เพื่อโปรดพระมารดาและเหล่าเทวดา วันมหาปวารณาวันมหาปวารณาคือวันสุดท้ายของการจำพรรษาอยู่บน สวรรค์และก็เสด็จลงมาสู่โลกมนุษย์แล้วนะครับ ก็สรุปได้ว่า ตักบาตรเทโว นิยม ตักบาตรตอนเช้าถวายอาหารพระภิกษุ ฟังเทศน์รักษาอุโบสถศีล ก็คือ ตอนรุ่งอรุณของวันตักบาตรเทโวพระภิกษุสามเณรจะลงทำวัดในพระอุโบสถ พอพระอาทิตย์ขึ้นก็สมมุติว่าพระลงมาจากบันไดสวรรค์ บางที่ก็มี บันตีบรรเลงไทยเดิมสมมุติว่าเทวดาบรรเลงขับกล่อม ตามส่งพระพุทธเจ้านะครับ ประเพณีก็คือ ภาคกลางนะครับภาคกลางที่ติดกับลำน้ำก็จะ แห่ไปตามลำคลองเนี่ยเห็นไหมครับ ภาคใต้ก็ชักพระนะครับ และก็ หลายๆวัดก็ ให้ จัดให้พระภิกษุสามเณรเดินลงมาจากที่สูงเปรียบเหมือนเดินลงมาจาก สวรรค์อะไรประมาณนี้นะครับ ก็รวมๆแล้วพิธีตักบาตรเทโวก็ จะประมาณนี้นะครับทุกท่านขอบคุณที่ติดตามช่องครู Ratwadee Samart นะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ
อิ่มบุญอิ่มอกอิ่มใจวันนี้ก็ตักบาตรเทโวเรียบร้อยนะคะ ก็ตักบาตรเทโวเรียบร้อยแล้วที่วัด มหาวนาราม อารามหลวงวัดป่าใหญ่องค์พระเจ้าใหญ่อินแปลงของจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ อิ่มบุญอิ่มอกอิ่มใจส่งถึงทุกท่านที่ได้เข้ามาชมคลิปของคุณครูรัตน์นะคะ ทุกท่านได้บุญด้วยกันนะคะอนุโมทนาสาธุ